ก็เตรียมมาเยอะครับเตรียมมา3จริงๆเตรียมมา4ตัวนะฮะแต่ใช้จริงๆก็3ตัวเพราะว่าเราค่อนข้างใหม่กับน้องเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามุมไหนหรือโปรไฟล์ตรงไหนเขาดีอะไรเงี้ยก็เตรียมมาเยอะหน่อย ก็คงจะเป็นเรื่องอารมณ์ในการแสดงกับในการร้อง คือเขามักจะติดเรื่อง เวลาเขาร้องออกมาเหมือนกับร้องบน stage ซึ่งจริงๆในทีวีมันเราต้องการภาพแค่นี้ เราไม่ต้องการที่ให้เขาพุ่งอารมณ์มันพุ่งออกมามากเพราะว่ามันมีเฟรมทีวีช่วยเพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาในการ ทำความเข้าใจเรื่องอารมณ์ ที่มันถ่ายทอดออกมาสักนิดหนึ่งแต่เขาก็สามารถทำออกมาได้ดี แนวทางการแสดงของน้องปั๋มนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเข้าขั้นดีเลยแล้วก็ จะมีเรื่องอารมณ์ซึ่งมันก็เป็นปกติของเด็กอายุ15ซึ่งประสบการณ์ชีวิตยังน้อยอยู่แต่เขาก็สามารถจินตนาการเรื่องราวแล้วสามารถแสดงได้ออกมาค่อนข้างดี ก็น่ารักดีครับน่ารักดีนะครับก็ดูในทีวี เห็นเขาร้องเพลงน่ารักยังไงตัวจริงก็น่ารักอย่างนั้นแล้วสิ่งที่ประทับใจมันก็ยังคงเหมือนกับที่เราดูทีวีนะคือเสียงเขาเพลงเขามัน ดึงเราเข้าไปแบบว่าสนใจสิ่งที่เขาเล่าสิ่งที่เขาร้องอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเขามีความสามารถที่แบบเกินตัวอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเด็กอายุ15เขาจะมีความสามารถขนาดนี้นะครับก็มีบางตรงซึ่งเขาอาจจะแบบดูเขินเรารู้สึกว่าเขาก็ยังใหม่กับเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยแต่พอถึงเรื่องให้เขาร้องอะไรเงี้ยมันสบาย เขาสามารถทำได้สบายมากเลยก็อยากให้ทุกท่านผู้ชม หรือแฟนคลับของน้องปั๋มลองติดตามผลงานของน้องปั๋มดูเพราะว่าเวลาทำงานเขาตั้งใจเต็มที่มากอย่างเช่นเวลาเส้นร้องเวลาบอกให้เขาถ่ายทอดอารมณ์ก็น้ำตาไหลออกมาเลยอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับ
อย่ามาห้ามฉันให้คิดถึงเธอ อย่าเลยเพราะฉันไม่เคยห้ามใคร ที่เธอไปรักเขาทั้งใจ ไม่เคยคิดไปห้ามสักคำ ต่างคนต่างรักไปก็แล้วกัน ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอ ให้เราเสมอ เท่าเทียมกัน ปล่อยให้ใจได้รักไป ตาม ต้องการ
การทำงานในวันนี้ค่ะสำหรับกองถ่าย MV ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอนะคะ ก็สนุกมากค่ะ ก็วันนี้ก็ได้หลายอารมณ์มาก บางทีก็แบบโดนพระเอก MV ด่าอะไรอย่างงี้ มันก็เป็นซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มีทั้งเศร้า น้ำตาไหลบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบ มีซีนที่แบบเขินบ้างเวลาอยู่ต่อหน้าพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายอารมณ์ดีค่ะ แต่ก็สนุกมาก
ยอมรับว่าฉันเก็บไว้ ไม่เก็บ
ค่ะก็น่าจะเป็นซีนที่ตอนที่โดนคือพี่โอบอ้วนเนี่ยเขาก็ว่าหนูเพราะว่าตอนที่จัดเสื้อผ้าอยู่แล้วทีนี้ก็ หนูก็ไปชนโดนปลั๊กไฟที่อยู่ที่พื้นทำให้ไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยก็เขากำลังถ่ายละครกันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยโดนพี่โอบอ้วนว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือเราแอบชอบพี่เขาอะไรเงี้ยก็เราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็ ล้มลงไปเนี่ยมันก็เจ็บด้วยค่ะก็เจ็บจริงอะไรจริงค่ะก็เลยแบบว่า คือแบบเหมือนแบบ เราก็แบบเศร้าอะค่ะแบบเออทำไมฉันไม่ได้ตั้งใจทำไมต้องมาว่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็มันเป็นอะไรที่ต้องใช้อารมณ์ลึกซึ้งนิดนึงอะก็เป็นสิ่งที่ยาก
ออกไป
ออกไปเลยชี้เลย
ออกไปทางออกอยู่ทางนู้น
ตะโกนไปเลยค่ะ กลับบ้านไปเลยนะ ไอ้กระซิบกระซิบยังไม่เข้าใจเลยค่ะอ่านไม่ออกอะค่ะสะดุด มองไฟดับ
ดู คนอื่นเขาก็ซ้อมละครอยู่อะทำไฟดับอย่างนี้เขาจะซ้อมได้ไหม เมื่อวานก็ทำเก้าอี้ล้ม วันนี้ก็ทำไฟดับ
เธอนี่มันตัวทวง
เธออะตัวปัญหา ถ่วงที่นี่หมดละพรุ่งนี้ไม่ไฟไหม้เลยเหรอ
ดูดิเพื่อนๆอะจะซ้อมทันไหม
แล้วถ้าคนอื่นเขาซ้อมไม่ทันทำยังไง คนอื่นเขารอซ้อมต่อเนี่ย เลิกถ่วงคนอื่นเขาได้ละ
ฉันพยายามตัดใจ แต่สิ่งที่เธอต้องรู้
ค่ะก็ทำงานกับพี่เขานะคะก็พี่ผู้กำกับก็ใจดีมากค่ะไม่ดุเลยแต่ว่าคือพอบางครั้งแบบว่าหนูแบบคืออารมณ์ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะเดินมาบอกว่าตอนเนี้ยตอนที่เราถ่ายอยู่อะแบบหนูคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็แบบ เขาพี่เขาจะช่วยแนะนำว่าเออเราควรทำอย่างนี้นะเอาตรงนี้มาเชื่อมกับตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็พอครั้งที่พี่เขาพูดปุ๊บพอถ่ายอีกรอบนึงก็คือแบบไปได้ดีเลยค่ะผ่านเลยพี่เขาใจดีมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือทุกๆคนเนี่ยก็เต็มที่มากไม่ว่าจะเป็นน้องปั๋มหรือว่าจะเป็นพวกพี่ๆที่มาเป็นแขกรับเชิญในการถ่าย MV หรือว่าจะเป็นพี่ๆผู้กำกับพี่ผู้ช่วยกำกับหรือว่าพี่ๆ backstage นะคะก็ทุกคนเนี่ยเต็มที่มากแล้วก็วันนี้ก็มากันแต่เช้าทุกคนเลยเพื่อที่จะมาร่วมกันทำ MV ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอให้ดีที่สุดนะคะก็ปั๋มก็อยากจะขอฝาก MV เพลงนี้นะคะก็ คือหนูเต็มที่มากกับเพลงเพลงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกันติดตามค่ะ ก็ MV เนี่ยก็จะออกภายในเร็วๆนี้ค่ะ ก็หาดาวน์โหลดหรือว่าหาดูได้ที่ www.truemusic.com นะคะ แล้วก็ตามช่องของ True Vision ต่างๆ ค่ะ ก็ถ้าเกิดปล่อยออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเห็นน้ำปั๋มอยู่ในทีวีแล้ว เย่ก็ฝากด้วยนะคะ ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอ แล้วก็ที่สำคัญ คอนเสิร์ต True F7 Showcase นะคะ ที่เหลือภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะคะ โคราช เชียงใหม่ แล้วก็สุราษฎร์ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปร่วมสนุกกับพวกเรา True F7 ทั้ง 12 คนค่ะ ขอบคุณค่ะ True Move 3G Wi-Fi บนคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์